ครับโนนไทยรถไถมือสองสวัสดีครับ สวัสดีเลยเซเว่น
สวัสดีครับ
โนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับค่ำครับ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ครับโอ้ยมารับอีกคันครับ คันที่สองของวันนี้ครับ สยามครับมีคนมักน้ำบ่ครับแบบนี้ครับ สยามกับ 95 ครับโอ้ยโค้งผมซื้อมาใหม่นะพี่น้องเด้อเดี๋ยวล้างครับเดี๋ยวล้างเจอกันนะครับสยามเกียร์กลางครับสติกเกอร์เหลือทุกจุดครับมาเบิ้งที่เด็ดครับที่เด็ด อุปกรณ์ครบชุดครับเบิ้งล้อครับล้อเหล็กหนาติ๊กครับล้อเหล็กหนาติ๊กครับโอ้ยโครงสวยครับ สวยจริงไม่อิงนิยายครับ สยามเกียร์กลาง
นักเลง
โอ้สวยงามครับสวยงาม เอาเดี๋ยวขอเช็คระบบนะครับ เช็คระบบแจ้งราคาเอาเบิ้งตัวนี้ก่อนผมทละเช็คอยู่ด้วยนี่ เดี๋ยวดูสิดูความเดิมหน่อย เห็นปะครับ ของแท้เขาจะประมาณนี้เด้อไฟก็เป็นสีนอกบาทนี่เห็นไหมครับโอ้ยมาร์กยังเหลือครับ มาร์กแดงมาร์กฟ้ายังเหลืออยู่เลยรถใช้งานน้อยนะครับ หัวเดิมเขาซื้อโครงมาใส่ใหม่ครับ หัวเดิมหัวเดิม เครื่องก็ถือว่าเสียงดีอยู่ครับ เป็น95ครับ ET 95
มียายคนหนึ่งแล้วชื่อที
โอเคนะครับ เดี๋ยวรอฟังราคาฟังเสียงนะครับ เดินทางด้วยความปลอดภัยครับ